มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บัตรคนจนวันนี้มีเงินเข้าเพิ่มนะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน โดยผู้มีสิทธิ์รับเงินจะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยจะแบ่งจ่ายดังนี้ค่ะจำนวน แปดร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะคะ เงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาท โอนให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หากวันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันหยุดราชการนั้นให้โอนได้ก่อน หนึ่ง วันค่ะ ทางนี้นะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนั้นสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เนื่องจากกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ